ปลาตะเพียนใหญ่อะ <laughs> ได้กี่ตัวแล้วครับนี่ สองสามตัว โอ้ หันย้ายไปพุ้นตินี่ โอ้ เหยื่อคนละรสชาติสิเอาติละ
มีไส้เดือนเนี่ย
นะ
มีไส้เดือนอาหารหลัก อาหารเขาเรียกอะไรนะ รวมมิตรนะ
อ๋อ
อาหารกินทุกปลาไส้เดือน เก็บละ เก็บของแล้วนี่ ร่มก่อนครับ ร่มเก็บก่อน
เอา เอา เอาแม่ มันขึ้นเค้กกันดิ โอ้ แท้เนี่ย เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเนี่ย
อีหลีเนาะ เว้าตัวอย่างเนาะ
เฮ้ย
คนมันมักแล้ว
แม่นติ มาก็เห็นเราทุกเทื่อก่อ เหรอ โอ้ ใจรักแท้ น่าสิลงนะสุน เหรอ อ๋อ
หลายปลาคนเต็ม
บ่มีบ่อนลง นี่มันหน้ากว้างหาดมันหลายเดี๋ยวนี้อยู่เนี่ย ไปปากห้วยขอนแก่นยิ่งแล้วจัดบ่มีบ่อนลงอะ <laughs> ฮะ โอ้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีแล้ว ก็มีปลาปลายแหละ ก็พวกปลานี่แหละ แต่ปลานิลบ่มี ปลาตะเพียน ปลาใหญ่ก็สิเป็นปลากาย แต่ว่าต้องเอาเหยื่อสดเลาะ เหยื่อปลาน้อยนะ ปลากาย ปลาสะโด <laughs> ปลาสะโดนี่โตเท่าขาเนี่ย <laughs> 40 บาท มันก็ใกล้ๆ เคียงกัน สตมอนไปนั่นก็ประมาณนี้นะ 30 บาท <laughs> ตามอน มีแต่ปลาตะเพียนเดียว ครับ ครับ นี่ยกของตามอนนั้นเบายงยง <laughs> ปลาตะเพียน <laughs> เพราะว่าผมเคยซื้อเดี๋ยว ผมเคยชั่งน้ำหนักมือดิ นั่นแหละ ผมรู้ว่ามันบ่ถึงโล เพิ่นสิให้ผมเหมาพุ้นไหม โอ้ ผมกะได้อยู่ เพราะว่าผมก็เป็นพ่อค้าเก่า <laughs> กะประมาณได้อยู่ เอา เอา เก๊ก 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 แล้ว เอา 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 แน่นอนทีเนี้ย โอ้ย ได้สองช็อตเลยมื้อเนี้ย ลุงรามมา โอ้ ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดง
ถ่ายปลา ถ่ายปลา
ถ่ายคน คนก็ถ่ายอะนะ
เอาละ เก็บนะ
เอาเลย นี่ปลากินดีนะเนี่ย บ่ อยู่ที่เหยื่อนำมาเนาะ เหยื่อบ่หอมบ่หั่นก็บ่ได้อะ บ่ คนละกินก็บ่ได้หรอบ่ นี่ สมมุติว่าแวะมาหาเนาะ ซั่นบ่ได้อีกช็อตหนึ่งเลยเนี่ย <laughs> เขาสิกลับรถไหมทีแรกอะ
มีเวลาเล่นยามมื้อแลงเนาะ
เป็นท่าบ่ ไอ้เจ้าหั่นมาเมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาจักโต สองโตติ
กินบ่เกิน 3 ทุ่ม 2 ทุ่มเนาะ
หั่นนะ ปลามันเริ่มหากินตั้งแต่ 4 โมงแลง 2 ทุ่มหั่นน่ะ ปลามันเริ่มกินนะ นอกนั้นมันก็นิ่งอยู่ซื่อๆ ละ เห็นนะ แล้วก็ยามมื้อเช้าอันนั้นน่ะ นี่หากินเช้ากับแลง
เมื่อคืนนี่นอนก็นอนเอาที่ซื่อดอก
ครับ
นอนสถานที่ตกปลา
โอ้ย นอนเอาที่ก็ได้ปลาสองตัว
ไปตกมื้อหลังปีไงวะล่ะ
มันบัดหามานอนเฝ้ามันสิได้หลายว่าติ บางคนนะ
บ่ได้หลายดอก มานอนเอาเฝ้าที่ซื่อ
อ๋อ
เพราะว่ามื้อนะเฝ้าไงวะ ทำมาเฝ้าวัดมาเด้อ บ่เคยหัดอย่างเงี้ยก่อนนะ บ่เคยหัดสักเทื่อ
เหรอ
นั่นน่ะคนแก่ ใครก็รู้ใช่รุ่น
บ่ โอ้ มื้อนี้ปลาบ่กินนะนั่นน่ะ
โอ้ ดูมันดูปลากินน่ะ
บ่กินแท้มื้อนี้ บ่กินแท้นั่นน่ะ
เอ๊ะ มันถึงเงี้ยมันก็กิน
บ่ถึงเงี้ย ของไอ้เบสนั่นก็บ่กินนะ ได้ปลาตัวเดียวรอดนะ
โอ้ ในหัว
ครับ บาดหรือเบ็ด บาด
บาดอย่างเงี้ยดี
อันนั้น
เข้าแล้วตกหาไป อันนี้แล้ว
มามื้อแรกก็
เข้าหันมื้อแรก ตัวสองตัวมันก็ดูแล้ว
ได้ปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ โตงามเติบนะ ปลานิลก็ได้ โต เฮ้ย กำลังงาม กำลังกินนะ ได้มื้อนึงอะ
กินแต่ปลาครับ นี่ก็สองตัว เจ้าของเองกินหลายเด้อ
นี่แม่มัก แม่มักกิน เจ้าของก็มักกิน ปลาตะเพียน
โอ้ นี่ให้กินหลายเลย ปลานิลสองตัวครับเนี่ย
ครับ
เข้าก็หนัก อ่อนๆ เข้าลงหนักเนี่ย ปลานิล
แต่ปลานิลนี่ผมบ่ค่อยเท่าใด แต่ปลาพวกปลาตะเพียน ปลาก้างหลายๆ เนี่ย <laughs> มักกินอยู่ มัก ปลานิลนี่ คันบ่แม่นทอดนี่บ่กิน
เอาอีกหลังสองหลังนี้ นั่งนี่เลย
โอ้ มาดักเอาปลาทางนี้ อันเพิ่นก็ได้อยู่วะทางนั้นน่ะ แล้วได้จักโตครับนะ ได้ตะเพียนสองตัว ตั้งแต่เช้าพุ้นติล่ะ โอ้ ตั้งแต่ผมมาเบิ่งวะ ได้บ่ ได้บ่ เอ้า <laughs> จั่งใดลุง โอ้ย อุตส่าห์แล่นกลับมา <laughs> ขึ้นมาเลย ปลาหยังล่ะ โอ้ โอ้
น้ำค่ำนี่ยังแบบไหนเนี่ย เวลาให้เราอยู่ตอนนี้ใครจะมามือกันนะ อยู่ค่ำกันนะ
เอาต่อ <laughs> ไปแล้ว ผมไปแท้แล้วเนี่ย